เราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าบิ๊กปูนะคะก็ได้นำรุ่นน้องที่เติบโตมาจากร31รอพลร11เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร26นำคนที่ไว้วางใจมาอยู่ในตำแหน่งต่างๆของกองทัพบกเรียกว่าเป็นการวางหมากของบิ๊กปูนับจากนี้3ปีในตำแหน่งผบ.ทบ.อีกสิ่งหนึ่งที่มีการโฟกัสในขณะนี้นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมกับผบ.ทบ.คนปัจจุบันนั่นคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยกับพลเอกพนาว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะก็มีการมองนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผบ.ทบ.กับรัฐมนตรีกลาโหมในปัจจุบันนี้นะคะมีระยะห่างกันหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะฝั่งการเมืองเองหรือฝั่งกลาโหมเองหรือฝั่งคุณภูมิธรรมเองก็อยากให้ผบ.ทบ.มี reaction มากกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่ในขณะนี้ซึ่งจุดนี้เองก็มีการมองนะคะว่าอาจจะพอด้วยกระทรวงกลาโหมนะคะขุนพลหลักๆตอนนี้เนี่ยเป็นเตรียมทหารรุ่น24ซึ่งเตรียมทหารรุ่น24และเตรียมทหารรุ่น26ซึ่งเป็นรุ่นของบิ๊กปูเนี่ยก็มีการขับเคี่ยวและเบียดกันมาโดยตลอดในการเติบโตในกองทัพนั่นเองค่ะ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวภายในกองทัพบกค่ะที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่กลับเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะขึ้นเป็นผบ.ทบ.มาแล้วกว่า2 เดือนค่ะนับตั้งแต่มีการปรับโครงสร้างของกองทัพบกโดยที่พลเอกพนาไม่ได้เป็นผบ.ฉก.ทมร904และตำแหน่งดังกล่าวถูกโยกไปยังแม่ทัพภาคที่1พลโทอมฤตบุญสุยาแทนค่ะทำให้การปรับเปลี่ยนโครงสร้างครั้งนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าบิ๊กปูนั้นมีความอิสระมากขึ้นในการที่จะจัดทำโผโยกย้ายและจัดทำภารกิจต่างๆของกองทัพบกค่ะแต่จุดนี้เองนะคะก็มีการมองถึงปรากฏการณ์อำนาจเชิงซ้อนที่เกิดขึ้นในกองทัพบกนะคะระหว่างผบ.ทบ.กับแม่ทัพภาคที่1ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะบิ๊กปูนะคะก็ได้ทำการจัดโผพันเอกพันโทนะคะแล้วก็เป็นโผผู้การกรมแล้วก็โผผู้พันนะคะก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าบิ๊กปูเองก็มีการโยกนายทหารนะคะที่มีความใกล้ชิดนะคะมาในตำแหน่งสำคัญต่างๆโดยเฉพาะนายทหารที่มีการโยกในหน่วยสำคัญที่บิ๊กปูเคยผ่านการเป็นผู้บังคับบัญชามาก็ได้แก่ร31รอและพลร11ค่ะซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน่วยที่บิ๊กปูเติบโตมาแน่นอนว่าตรงนี้เองก็เป็นจุดหนึ่งที่บิ๊กปูก็เริ่มนำคนที่ไว้วางใจและรู้ฝีไม้ลายมือเข้ามาตำแหน่งสำคัญต่างๆของกองทัพค่ะอีกสิ่งที่ตามมาก็คือตอนนี้นะคะมีการมองกันว่าบิ๊กปูนะคะก็มีการเช็คกำลังของเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 26 นะคะให้ขึ้นมาคุมหน่วยกำลังรบแล้วก็หน่วยสนับสนุนและในระดับผบ.มณฑลทหารบกนั่นเองค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะก็มีเตรียมทหารรุ่น 26 หลายคนด้วยกันนะคะที่ขึ้นมาคุมกำลังหลักของกองทัพบกนะคะไม่ว่าจะเป็นพลโทบุญศิลป์พาดกลางนะคะแม่ทัพภาคที่2นะคะพลโทณรงค์ฤทธิ์คัมภีระผบ.หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพลโทไพบูลย์พุ่มพิเชษฐ์ผบ.หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกค่ะอันนี้ก็เป็นรายชื่อในขั้นต้นนะคะและยังมีรายชื่ออื่นๆที่เป็นเตรียมทหารรุ่น 26 นะคะที่บิ๊กปูผลักดันเพื่อนให้มาคุมตำแหน่งต่างๆของกองทัพบกไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเส ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหน่วยข่าวกรอง ไม่ว่าจะเป็นระดับผบ.มทบ.ไม่ว่าจะเป็นในระดับส่วนกำลังบำรุงต่างๆที่บิ๊กปูเองก็ดึงเพื่อนขึ้นมาคุมกำลังตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าบิ๊กปูนะคะก็ได้นำรุ่นน้องที่เติบโตมาจากร31รอพลร11เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร 26 นำคนที่ไว้วางใจมาอยู่ในตำแหน่งต่างๆของกองทัพบกเรียกว่าเป็นการวางหมากของบิ๊กปูนับจากนี้3ปีในตำแหน่งผบ.ทบ.นั่นเองค่ะแน่นอนว่า3ปีจากนี้ไปนะคะก็ต้องจับตาดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ภายในกองทัพบกเกิดขึ้นหรือไม่นะคะพร้อมกับกระแสข่าวที่มีการพูดกันภายในกองทัพบกมาอยู่2กระแสข่าวด้วยกันค่ะกระแสข่าวแรกก็มีการมองนะคะว่าบิ๊กปูเนี่ยจะได้เป็นผบ.ทบ.จนเกษียณอายุราชการหรือไม่จะถูกโยกไปเป็นผบ.สูงสุดหรือปลัดกระทรวงกลาโหมในอนาคตหรือไม่ในตำแหน่งของผบ.ทหารสูงสุดนะคะก็บอกได้ว่าในขณะนี้นะคะบิ๊กออฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผบ.ทหารสูงสุดก็ได้มีการวางบิ๊กหยอยพลเอกอุกฤษบุญยตานนท์นะคะรองผบ.ทหารสูงสุดที่จะจ่อขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุดในปีหน้านะคะคือปี 68 ซึ่งจะเกษียณปี 70 ก็จะเป็นปีที่บิ๊กปูเกษียณด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นหากบิ๊กหยอยพลเอกอุกฤษได้ขึ้นเป็นผบ.สูงสุดในปีหน้าก็จะเป็นการปิดประตูที่จะทำให้บิ๊กปูไม่โดนโยกไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดแต่ในตำแหน่งของปลัดกระทรวงกลาโหมก็ยังมีโอกาสอยู่ค่ะเพราะในขณะนี้นะคะพลเอกสนิทชนกสังกจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมที่จะเกษียณในปีหน้านะคะก็ได้มีการวางบิ๊กหนุ่ยพลเอกธราพงษ์มรคำรองปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะขึ้นเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมคนต่อไปในปีหน้าซึ่งก็จะเกษียณปี 2569 ซึ่งก็จะเหลืออายุราชการ 1 ปีสำหรับบิ๊กปูที่สามารถมาเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมก่อนเกษียณได้ด้วยนั่นเองค่ะอีกกระแสข่าวหนึ่งที่มีการพูดถึงในขณะนี้นั่นก็คือกระแสข่าวถึงบิ๊กใหญ่พลโทอมฤตบุญสุยานะคะแม่ทัพภาคที่1คนปัจจุบันที่เป็นผบ.ฉก.ทมร904ค่ะมีการมองถึงอนาคตนะคะว่าสุดท้ายแล้วบิ๊กใหญ่จะได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.หรือไม่ในปี 70 หลังจากที่บิ๊กปูพลเอกพนาเกษียณอายุราชการแล้วและบิ๊กใหญ่ก็จะเกษียณปี 2571 ค่ะสำหรับบิ๊กใหญ่นะคะเป็นความหวังของเพื่อนเตรียมทหารรุ่น 27 นะคะก่อนหน้านี้ก็มีแคนดิเดตผบ.ทบ.นะคะที่เป็นเตรียมทหารรุ่น 27 แต่ก็ถูกเตะสกัดดาวรุ่งออกนอกกองทัพบกไปค่ะซึ่งจุดนี้เองก็มีการมองว่าบิ๊กใหญ่จะมีชะตากรรมเหมือนเพื่อนเตรียมทหารรุ่น 27 คนนั้นหรือไม่นะคะซึ่งในขณะนี้ก็มีการ confirm ในห้วงเวลานี้ว่าอาจจะไม่จบเหมือนเพื่อนนะคะแต่อาจจะโดนโยกไปเป็นผบ.สูงสุดแทนนั่นเองค่ะเพราะมีการมองสู่กันนะคะว่าถึงความพยายามที่จะอยากให้ผบ.ทบ.นั้นอยู่ในตำแหน่งมากกว่า 1 ปีค่ะทำให้กรณีที่มีแคนดิเดตที่จะอายุเพียง 1 ปีนั้นอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.หรือไม่ค่ะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นธรรมเนียมของกองทัพบกนะคะว่าผบ.ทบ.จะต้องอยู่มากกว่า 1 ปีหรืออยู่แค่เพียงปีเดียวค่ะทุกอย่างก็เป็นของช่วงจังหวะทุกอย่างก็เป็นช่วงของเรื่องรุ่นเตรียมทหารและเรื่องของการดิวอำนาจภายในกองทัพและนอกกองทัพและ backup ของแต่ละคนว่ามีใคร backup อยู่ด้วยนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะ นำมาสู่การมีผบ.ทบ.คนต่อๆไป ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็เห็นเด่นชัดแล้วมาจากกรณีของบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทานะคะที่ก็เป็นผบ.ทบ.เพียง1ปีแล้วก็ผลักดันให้บิ๊กปูพลเอกพนาได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.แม้จะถูกเขย่าไปถึงหลังบ้านและลูกชายด้วยก็ตามค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะในช่วงระยะเวลา2ปีจากนี้ไปนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมาการันตีได้ว่าสิ่งที่เป็นกระแสข่าวในขณะนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรค่ะทุกอย่างก็อยู่ที่การวางดุลอำนาจของบิ๊กปูว่าจะวางดุลอำนาจและ balance จากนี้ไปอย่างไรโดยเฉพาะการขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเติบโตของเตรียมทหารรุ่น 28 ซึ่งก็แบ่งเป็น2สายด้วยกันนะคะซึ่งก็มีสายที่สามารถไปกับเตรียมทหารรุ่น 26 กับบิ๊กปูได้และสายที่ดูแล้วอาจจะมีระยะห่างกับเตรียมทหารรุ่น 26 ด้วยนั่นเองค่ะซึ่งจุดนี้เองนะคะการเติบโตของเตรียมทหารรุ่น 26 และการเติบโตของเตรียมทหารรุ่น 28 ตรงนี้เองก็เป็นการเบียดรุ่น 27 ไปในตัวด้วยนั่นเองค่ะแต่หากเรามารอดูกำลังรบกันนะคะว่าในวันนี้เองเตรียมทหารรุ่น 27 หลายคนก็อยู่ในระดับหน่วยคุมกำลังและตำแหน่งสำคัญของกองทัพบกเช่นเดียวกันเพื่อรองรับการขึ้นเป็นผบ.ทบ.ของพลโทอมฤตบุญสุยาในอนาคตด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพียงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเวลานี้ถึงความพยายามที่เกิดขึ้นในกองทัพบกนั่นเองค่ะแต่สิ่งเหล่านี้นะคะก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ฝั่งการเมืองก็ขยับรุกคืบหมากล้อมกองทัพด้วยเช่นเดียวกันค่ะผ่านการจัดทำร่างพรบกระทรวงกลาโหมที่ในขณะนี้มีอยู่3ร่างแล้วด้วยกันนะคะนั่นก็คือร่างของกระทรวงกลาโหมที่กำลังปรับเป็นร่างของรัฐบาลโดยถูกเขียนขึ้นในยุคที่คุณสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะฉบับที่2คือร่างของพรรคเพื่อไทยและฉบับที่3คือร่างของพรรคประชาชนค่ะสำหรับร่างที่ถูกโฟกัสในขณะนี้นั่นก็คือร่างของพรรคเพื่อไทยนะคะที่เขียนโดยคุณประยุทธ์สิริพานิชกับคณะที่ได้เสนอร่างนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งร่างนี้นะคะมักจะมีการพูดกันไปถึงเรื่องของการสกัดการปฏิวัติรัฐประหารนะคะซึ่งในร่างของคุณสุทินคลังแสงที่เป็นร่างของกระทรวงกลาโหมเดิมนะคะที่ผ่านสภากลาโหมมานะคะก็มีการพูดถึงการสกัดการทำปฏิวัติด้วยนะคะโดยให้อำนาจนายกรัฐมนตรีนะคะขอมติครม.นะคะเพื่อทำการสั่งพักราชการเพื่อทำการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีกับนายทหารที่ปรากฏหลักฐานเด่นชัดว่าคิดเคลื่อนไหวการยึดอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินหรือการก่อกบฏค่ะอันนี้ก็จะล้อกันไปนะคะแต่หลักใหญ่ใจความจริงๆไม่ได้อยู่แค่เรื่องตรงนี้นะคะแต่หลักใหญ่ใจความจริงๆอยู่ที่เรื่องหัวใจของกองทัพคือ2อย่างด้วยกันนั่นก็คือบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมที่ทำการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลและสภากลาโหมที่ใช้ในการพิจารณาเรื่องต่างๆของกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพค่ะซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญ2ห้องหลักนั่นเองค่ะสำหรับร่างของพรรคเพื่อไทยนะคะเรียกว่าดีกรีร้อนแรงนะคะนั่นก็คือกรณีที่บอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนะคะก็ได้มีการเพิ่มมาเป็น8คนนะคะโดยเพิ่มปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเข้ามาอยู่ในบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมจากเดิมที่มีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.ทหารสูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทอ.และผบ.ทอ.นะคะแต่การเพิ่มมาตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้าราชการประจำด้วยกันนะคะโดยตำแหน่งการเมืองก็จะมี2ตำแหน่งด้วยกัน นั่นคือรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะแต่จุดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเมืองเข้ามาแทรกแซงกองทัพเนี่ยนั่นก็คือกรณีที่โผโยกย้ายนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะส่งให้รัฐมนตรีกลาโหมนำเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อทำการพิจารณาและมีมติค่ะหากครม.นะคะมีรายชื่อใดที่อยากให้ทบทวนก็จะส่งกลับมายังให้รัฐมนตรีกลาโหมนำกลับมายังคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลเพื่อทำการปรับแก้ค่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะจะแตกต่างจากบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมในพรบกลาโหมเดิมนะคะที่จะให้บอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมพิจารณาเสร็จแล้วก็จะส่งให้นายกแล้วนายกจะนำขึ้นทูลเกล้านะคะซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปที่มีครม.เข้ามาแทรกกลางค่ะจุดนี้เองนะคะจึงทำให้มีการมองว่าคล้ายๆกับตำรวจค่ะที่อำนาจการเมืองเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดโผโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลค่ะในส่วนของโผตำรวจนะคะก็จะมีกตร.นะคะที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตร.ในการแต่งตั้งนายตำรวจชั้นนายพลนะคะซึ่งจุดนี้เองนะคะก็จะมีความแตกต่างอย่างนี้ก็คือโผตำรวจเนี่ยไม่ต้องเข้าครม.นั่นเองค่ะในจุดนี้เองก็มีการมองว่าตรงนี้แหละค่ะเป็นใจความสำคัญเรื่องของอำนาจการเมืองและอำนาจกองทัพที่กำลังงัดข้อในขณะนี้นั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้เองก็น่าสนใจว่ามีความพยายามจะทำให้โมเดลการแต่งตั้งนายพลของทหารเนี่ยคล้ายๆกับนายพลตำรวจหรือไม่ค่ะแน่นอนว่าที่ผ่านมานะคะบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมเป็นมรดกจากยุคคมช.นั่นคือพรบกระทรวงกลาโหมที่ร่างขึ้นหลังยุครัฐประหาร 19 กันยาปี 2549 และประกาศใช้ปี 2551 นะคะจุดนี้เองแหละค่ะที่ทำให้อำนาจการเมืองอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับกองทัพแน่นอนว่าในอดีตเองนะคะการที่จะมีตั๋วเนี่ยตั๋วนี่ก็จะต้องอยู่กับทหารด้วยกันการทำบัญชีกับทหารด้วยกันแต่ในอนาคตเนี่ยเมื่อการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเต็มรูปแบบผ่านกฎหมายเนี่ยจะมีตั๋วไปยังฝั่งการเมืองหรือไม่ค่ะอีกอันนึงนะคะที่เป็นหัวใจของกองทัพนั่นก็คือสภากลาโหมนะคะจากเดิมที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นประธานสภากลาโหมร่างของพรรคเพื่อไทยนะคะก็ให้นายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานสภากลาโหมค่ะและให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเป็นรองประธานสภากลาโหมอีกทั้งมีการเพิ่ม2ตำแหน่งเข้ามาเป็นสมาชิกสภากลาโหมนั่นคือปลัดกระทรวงการคลังและอธิบดีกรมบัญชีกลางค่ะและมีการลดจำนวนนายพลลงนะคะซึ่งนายพลตรงนี้ก็จะเป็นนายพลที่เป็นตัวแทนจาก5เสือของเหล่าทัพนะคะก็มีการลดจำนวนลงไปด้วยนั่นเองค่ะตรงนี้เองนะคะก็เรียกได้ว่าร่างของพรรคเพื่อไทยก็มีดีกรีที่ร้อนแรงพอสมควรซึ่งก็เป็นดีกรีที่สามารถเขย่ากองทัพและก็สะเทือนมายังเสถียรภาพของรัฐบาลด้วยนะคะเพราะปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคภูมิใจไทยก็ท่าทีชัดเจนค่ะว่าไม่เห็นด้วยกับร่างของพรรคเพื่อไทยนะคะในการที่จะจัดทำร่างพรบกระทรวงกลาโหมฉบับใหม่นี้ขึ้นมาค่ะแน่นอนว่าการเกี่ยวข้องหรือการเข้ามากำกับกองทัพมากเกินไปนะคะก็คือมีบทเรียนมาแล้วนะคะสำหรับคุณทักษิณชินวัตรนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยาปี 2549 ค่ะซึ่งในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะก็เรียกได้ว่าทหารนะคะก็ถูกฝ่ายการเมืองเข้ามากำกับและมีบทบาทอย่างมากในการจัดทำโผโยกย้ายนายทหารและการตั้งผบ.เหล่าทัพในยุคคุณทักษิณนะคะอีกทั้งก็มีในเรื่องของนโยบายแพ็กเกจอาวุธนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะว่าจะมีการมาจัดการเรื่องงบประมาณนะคะของกองทัพในการจัดหายุทโธปกรณ์ต่างๆซึ่งในยุคของคุณทักษิณนะคะก็มีการมองกันนะคะว่ารัฐบาลเองต้องการเข้ามาจัดการเรื่องการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของกองทัพเพื่อนำเงินไปทำนโยบายประชานิยมในยุครัฐบาลไทยรักไทยในอดีตนั่นเองค่ะตรงนี้เองเราก็จะเห็นภาพนะคะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะเราก็ต้องมาดูบทบาทของพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนะคะที่อยู่ในสภาวะรัฐบาลข้ามขั้วนะคะระหว่างพรรคเพื่อไทยนะคะกับพรรคอนุรักษ์นิยมเดิมหรือพรรคที่เติบโตมาจากระบอบของสามลุงในอดีตนะคะซึ่งจุดนี้เองนะคะก็ทำให้พรรคเพื่อไทยกลายเป็น neo conservative ที่เป็นกันชนระหว่างขั้วอนุรักษ์นิยมเดิมนะคะกับขั้วเสรีนิยมนั่นคือพรรคประชาชนในปัจจุบันนี้นะคะก็ทำให้พรรคเพื่อไทยจะวางสมดุลอำนาจในขณะนี้อย่างไรกับทั้งสองฝั่งการเมืองในขณะนี้เพื่อประคองสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยจะกล้าปฏิรูปกองทัพมากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือสุดท้ายพรรคเพื่อไทยจะมาฮิวใจกองทัพนะคะแต่บริบทในขณะนี้อีกสิ่งหนึ่งที่มีการโฟกัสในขณะนี้นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมกับผบ.ทบ.คนปัจจุบันนะคะนั่นคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยกับพลเอกพนาว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะก็มีการมองนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผบ.ทบ.กับรัฐมนตรีกลาโหมในปัจจุบันนี้นะคะมีระยะห่างกันหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะฝั่งการเมืองเองหรือฝั่งกลาโหมเองหรือฝั่งคุณภูมิธรรมเองก็อยากให้ผบ.ทบ.มี reaction มากกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่ในขณะนี้ค่ะซึ่งจุดนี้เองก็มีการมองนะคะว่าอาจจะพอด้วยกระทรวงกลาโหมนะคะขุนพลหลักๆตอนนี้เนี่ยเป็นเตรียมทหารรุ่น 24 นะคะซึ่งเตรียมทหารรุ่น 24 และเตรียมทหารรุ่น 26 ซึ่งเป็นรุ่นของบิ๊กปูเนี่ยก็มีการขับเคี่ยวและเบียดกันมาโดยตลอดในการเติบโตในกองทัพนั่นเองค่ะดังนั้นบริบทกองทัพในขณะนี้นะคะที่ดูเหมือนว่านิ่งก็เรียกได้ว่ามีทั้งศึกในและศึกนอกจากฝั่งการเมืองเข้ามายังกองทัพบกค่ะ
SPACEBAR Podcast.